สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Truck Gun Club นะครับช่องที่จะให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับและตอนนี้เราอยู่กับเจ้า NLR Smoother นะครับ นี่เอามาจอดหน้าโชว์รูมครับ เผื่อลูกค้าท่านใดอยากจะมาเจอ มาเห็นตัวจริง นะครับ เราอยู่ที่ อีซูซุคิงยนต์นะครับ สำนักงานใหญ่ในเมืองนะครับโคราชบ้านเรา วันนี้ พามาดู สั้นๆนะครับเกร็ดเล็กๆสำหรับการใช้งานของ ไฟหรี่ในเก๋ง ไม่ได้ดูรถนะครับมาดูเรื่องของการทำงาน ในเก๋งนะครับสำหรับ ไฟ หรี่ทั้งสองตัวนะครับ ก็จะมี เรียกว่าไฟส่องสว่างในเก๋งแล้วกันครับ นะฮะก็จะมีหนึ่งตัวที่เป็นรางนีออนแบบยาวแล้วก็ แบบตัวเดิมที่เป็นหรี่เนี่ยไฟสีส้มนะครับให้แสงสีส้ม ตำแหน่งที่เรา จะเปิดนะครับ สำหรับรางนีออนก็คือ ด้านหน้านะครับขวามือคอนโซลเป็นรูปไฟส่องสว่างเปิดได้เลยนะครับผมกดเปิดแล้วนี่ ไฟติดเลยนะครับโดยที่ไม่ต้อง เสียบกุญแจนะครับกุญแจก็อยู่นี่ ไม่ต้องไขที่สตาร์ทเลยนะครับก็สามารถใช้งานไฟได้เลยอันนี้ผมก็จะปิดนะครับ ปึ๊บ โอเค ทีนี้สำหรับไฟ ส่องสว่าง สีส้มนะครับอันนี้ให้แสงสีส้มก็จะมี on นะครับแล้วก็ off on กับ off แต่ทีนี้หลายๆท่านอาจจะ ข้ามตรงนี้ไปนะครับก็เป็นเกร็ดแล้วกันครับตรงกลางนะครับ เนี่ย ตรงกลางเนี่ยก็จะยังไม่ติดอันนี้คือเป็นปุ่มออโต้นะครับประมาณว่า เป็นสวิตช์ออโต้จะติดกรณีที่เราเปิดประตู นะครับ ฝั่งขวา เนี่ยผมเปิดประตูแล้วนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาแล้วก็ปิดประตู อันนี้ ช่วยได้ ในเรื่องของการที่เราบางทีเราปิดประตูไม่สนิท เนี่ยนะฮะ บางทีแค่ ไม่สนิทนะครับเนี่ย เราก็จะสามารถสังเกตเห็นไฟที่ติดอยู่ได้นะครับก็จะได้รู้ว่าเราปิดประตูไม่สนิท ทีนี้หลายๆท่านก็จะเกิดข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วฝั่งคนนั่ง ถ้าเปิดประตู ตำแหน่งไฟหรี่สีส้มเนี่ยติดไหม โอเคเดี๋ยวเราเปิดให้ดูครับ ลองคิดดูครับว่าจะติดหรือเปล่า เปิดอยู่นะครับ ติดนะครับ โอเค สรุปคือ ไม่ว่าจะเปิดฝั่งซ้าย หรือฝั่งขวานะครับ ไฟสีส้ม ก็ติดนะครับ กรณีที่เรา คลิก เลื่อนตัวนี้ไปที่ปุ่ม auto เขาเรียกว่า auto แล้วกันนะครับ ก็ติดเหมือนกันนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ข้อควรระวังสำหรับเรื่องของไฟในเก๋งนะครับที่เราเปิดทิ้งเอาไว้ยังไงครับ หรือ เวลาที่เราปิดประตูไม่สนิท นะฮะอย่างเงี้ยปิดประตูไม่สนิท ก็ ถ้าทิ้งไว้ทั้งคืนก็อาจมีทำให้แบตหมดได้นะครับ กรณีที่แบตลูกนั้น เนี่ย ใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ อาจเรื่องของการเก็บไฟอาจจะไม่เต็มที่นะครับทำให้การใช้แบตเตอรี่เนี่ย ก็ถูกใช้ได้ ในรถเก๋งรถปิกอัพเนี่ยเห็นกันมา หลายคันแล้วนะครับ ไม่ได้ปิดไฟในเก๋งเนี่ยนะฮะ ทำให้แบตหมดแล้วตอนเช้ามาก็จะสตาร์ทไม่ติดเนาะก็ เป็นเกร็ดเล็กๆครับสำหรับการใช้ไฟส่องสว่างภายในเก๋งประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์และแชร์ให้กับช่อง Truck Gun Club นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย ขอบพระคุณสำหรับการรับชมติดตามครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ